สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับแม่ครัววิทย์ by ครูชมบีค่ะเราออกอากาศผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ออนไลฟ์ ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และก็ทาง Facebook นะคะ RMUTP Live รวมถึงออกอากาศผ่านเสียงตามสายเป็นประจำค่ะในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไปพร้อมๆกันด้วยค่ะสัปดาห์นี้นะคะก็มีเรื่องราวสาระทางวิทยาศาสตร์อาหารและโภชนาการมาฝากคุณผู้ฟังกันเป็นประจำนะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยจะยังคงอยู่ในเรื่องของเมนูอาหารที่ไม่แน่ใจว่าน่ากินหรือน่ากลัวนะคะผ่านมาสองตอนแล้วหลายๆคนฟังเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเออมีเมนูแบบนี้อยู่ด้วยหรอนะคะซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่ามีนะคะหลายๆเมนูในประเทศไทยเราว่าแปลกแล้วนะคะต่างประเทศก็แปลกเช่นเดียวกันและก็แปลกไม่แพ้กันค่ะ ในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเมนูที่ก็แปลกเหมือนกันแล้วก็เป็นประจำค่ะอยากให้คุณผู้ฟังลองตัดสินนะคะว่าเมนูที่จะบอกในวันนี้เนี่ยน่ากินหรือน่ากลัวค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของทารันทูล่าทอดกรอบเอ๊ะทารันทูล่าคืออะไรติดตามค่ะ ในส่วนของเทศกาลกินแมลงนะก็จะมีขึ้นเป็นประจำนะคะของในแต่ละประเทศ ในส่วนของประเทศกัมพูชานะคะเทศกาลกินแมลงเนี่ยถือว่าเป็นเทศกาลที่จัดใหญ่เลยแล้วก็เป็นที่รู้จักดีของคนในประเทศ ที่ตลาดเมืองสะควรนะคะจังหวัดกำปงจามทางตะวันออกของกัมพูชาที่นี่เนี่ยมีเมนูพิเศษเกี่ยวกับแมลง นะคะเป็นแมลงนะคะที่หาทานยากมีเฉพาะในช่วงฤดูฝนเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะ เมนูพิเศษนี้ก็คือ แมงมุมทารันทูล่าทอดกรอบนั่นเองค่ะจะเอามาทอดกรอบนะคะมีโรยกระเทียมมีเกลือหรือว่าจะเอามาราดพริก ก็หาทานได้ที่กัมพูชาค่ะ ตัวทารันทูล่านะคะถ้าเรียกเป็นภาษาพื้นถิ่นเนี่ยก็อาจจะเรียกตัวบึ้งนะบางทีก็เป็นแมงมุมนะคะเป็นหนึ่งในเมนูพิสดารนะคะที่หลายๆคนนะคะถ้าพูดถึงในประเทศอาจจะมองไม่แปลกหรืออาจจะแปลกแหละแต่แปลกไม่มากแต่พอชาวต่างชาติต่างประเทศเข้าไปแล้วก็เห็นเมนูนี้รับรองค่ะทุกคนต้องบอกว่าแปลก มากๆแน่นอนแล้วก็จะบอกว่าทานได้หรอทานได้จริงไหมนะคะมีพิษไหมนะคะเพราะว่า ในในหนังนะคะหรือว่าในซีรีส์ต่างๆที่เราได้ยินข้อมูลมาเนี่ยแมงมุมยักษ์นะคะก็ถือว่าอาจจะเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีพิษนะคะแล้วก็เป็นอันตรายนะบางทีเนี่ยแค่สัมผัสหรือโดนตัวเล็กน้อยเนี่ยหรือบางคนแค่เห็นขนนะคะก็มีอาการผื่นคันขึ้นแล้วนะคะไม่ถึงกับต้องนำมาทานเข้าไปนะคะหลายคนค่ะที่ได้เห็นนะคะเจ้าแมงมุมยักษ์นะคะหรือตัวบึ้งเนี่ยนะคะทารันทูล่าเนี่ยก็สยองแล้วนะคะแต่ไม่ใช่กับที่กัมพูชา เพราะว่าทารันทูล่าเนี่ยที่กัมพูชาเนี่ยกลายเป็นเมนูยอดฮิต ชาวกัมพูชาเรียกทารันทูล่าทอดว่าอัปปิงนะคะเพราะเมนูแมงมุมทอดเนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ อุดมไปด้วยโปรตีนแถมยังรสชาติอร่อย ได้รับความนิยมจากคนในประเทศและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังเมืองสะควร จนได้รับขนานนามว่าเป็น Spider Ville นะคะเป็นหมู่บ้านของแมงมุมไปเลย และก็เป็นธรรมเนียมสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะไม่ใช่เมนูอาหารที่เพิ่งมีเพิ่งคิดค้นกันในช่วงไม่กี่สิบปีมานี้นะคะจริงๆมีมานานแล้ว และตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเป็นเมนูที่เริ่มจะหาทานได้ยาก rare item นะคะเพราะว่าเนื่องด้วยสภาพแวดล้อมนะคะต่างๆอาจจะไม่เหมาะต่อการที่จะให้ทารันทูล่าเนี่ยขยายพันธุ์แล้วก็ให้ คนเนี่ยไปเก็บนำมาทอดขายนั่นเองชาวบ้านนะคะที่เขายังชีพด้วยการหาทารันทูล่าเนี่ยเขาก็จะเข้าไปหาในป่านะคะแล้วก็นำมาขายแบบสดเนี่ยนะคะในตลาดตัวละสิบห้าบาท เขาก็ได้มีการไปหาข้อมูลนะคะแล้วก็ทำการสัมภาษณ์ คนที่หาทารันทูล่าในป่าก็บอกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มหาทารันทูล่าได้ยากขึ้นทุกทีมีปัจจัยนะคะหลายๆอย่างเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าสภาพแวดล้อมเชิงนิเวศนะคะถูกทำลายอย่างรวดเร็วอีกทั้งคนที่เข้าไปล่าทารันทูล่านำมาขายแบบลักษณะแบบนี้ก็มีมากเพิ่มขึ้น แม่ค้าขายแมลงมุมทอดหรือทารันทูล่านะคะเขาก็บอกว่าเอ่อเธอขายแมลงทอดเนี่ยมากว่ายี่สิบปี เวลาถึงเทศกาลของทารันทูล่าทอดต้องเข้าไปหาในป่า ต้นไม้ถูกทำลายพื้นที่นะคะก็เปลี่ยนไปทำการเพาะปลูกเม็ดมะม่วงหิมพานต์แทน ก็ทำให้สามารถที่จะหาทารันทูล่าได้น้อยลง ราคานะคะก็จะสูงขึ้น สูงขึ้นถึงหนึ่งดอลลาร์เพิ่มขึ้นนะคะเกือบสิบเท่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเลยทีเดียว เมื่อราคาสูงนะคะหลายๆคนเนี่ยก็อยากที่จะหาในส่วนของตัวนี้เนี่ยนำมา ขายเพื่อเก็งกำไรกันนั่นเองค่ะโดยนักท่องเที่ยวนะคะจากนานาประเทศเขาเดินทางมายังกัมพูชาค่ะเพื่อลิ้มลองรสชาติของทารันทูล่าทอดที่หากินไม่ได้นะคะเป็นยังไงนะคะเมื่อเข้ามาถึงนะคะก็จะมีให้เลือกนะคะ ทารันทูล่านะคะทอดกรอบนะคะจะมีเกลือจะมีกระเทียมหรือจะราดพริกก็มีหลากหลายให้เลือกขั้นตอนของเขาก็คือเขาจะทารันทูล่าไปแช่ในเกลือและกระเทียมจากนั้นก็เอาไปทอดในกระทะที่มีน้ำมันร้อนๆทารันทูล่านะคะเมื่อทอดเสร็จเนี่ยเขาจะกินตอนที่มันยังกรอบๆมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนการกินแมลงทอดนะคะแต่ก็แม่โควิดก็ยังไม่เคยทานอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวกัมพูชาแล้วเห็นเมนูอัปปิงนี้เนี่ยจะมีความกล้าในการทดลองทานหรือไม่อย่างไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยความกล้าคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีแต่ความกล้ามักจะพ่วงกับเรื่องของเอ่อความคิดตระหนักว่าสิ่งที่เราจะได้จากการกินกับสิ่งที่ จะ ไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียเนี่ย สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะกินไหมนะเพราะบางทีถ้าเรากินอาหารแปลกๆแล้วอาจจะได้รับพยาธิอ่าอาจจะทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษหรือเราไม่เคยทานมาก่อนอาจจะเกิดการแพ้ในสารบางตัวที่เราอาจจะไม่รู้นะคะอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะรับรับความเสี่ยงตรงนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะอันนี้เนี่ยก็คิดว่าหลายๆคนก็เป็นเช่นเดียวกันจะมักประกอบกันจากการที่เราจะกล้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของอาหารเป็นอะไรที่ต้องยิ่งคิดมากๆนะคะถ้าเราจะกล้าทานอะไรสักอย่างหนึ่งต้องใช้ข้อมูลความรู้นะทางวิทยาศาสตร์อาหารมาประกอบกันมากๆเลยค่ะก็ต้องบอกว่าตัวทารันทูล่าทอดนะคะได้รับความนิยมมาตั้งแต่ทศวรรษที่ นานมาแล้วนะคะตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้มีการระบุว่าทารันทูล่าทอดเนี่ยถือว่าเป็นของดี นะคะระบบการปกครองในอดีตเนี่ยเขา มีการให้คนทำงานหนักเกินกำลัง คนทำงานเกิดความหิวโหยประชาชนหนึ่งในสี่เสียชีวิตจากความหิวโหยนะคะทำให้สมัยนั้นเนี่ยต้องหาอาหารเพื่อประทังชีวิต หนูจิ้งจกแมลงนะคะอย่างทารันทูล่าเนี่ยก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในอาหารเพื่อประทังชีวิตของคนในสมัยนั้น จนหลังจากการล่มสลายของยุคเขมรแดงทารันทูล่าก็กลายเป็นหนึ่งในเมนูอาหารยอดฮิตไปเสียแล้วดังนั้นถ้าใครได้ชิมนะคะทดลองชิมแล้วไม่ทำให้ผู้บริโภคเหล่านั้นเนี่ยเกิด อาการเป็นพิษต่อร่างกายนะคะหรือทำให้สุขภาพร่างกายที่ ไม่ไม่ไม่ดีเนื่องจากอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เมนูนี้ไม่เป็นที่ยอมรับนะคะแต่เมื่อ เป็นที่ยอมรับแล้วนะก็แสดงว่าต้องมีในส่วน ข้อดีนะคะข้อที่ดึงดูดใจของพวกที่ รู้สึกชอบทานแมลงทอดนะคะติดใจเมนูนี้แน่ๆเลยค่ะซึ่งก็ ต้องลองนะคะหรือถ้าไม่อยากลองนะคะเราก็ ดูคนที่เขาทานเป็นนะคะอย่างคนในประเทศกัมพูชาหรือคนอื่นๆนะคะที่กล้าลองเนี่ยแล้วก็ลองลองดูสังเกตลักษณะอาการดูแล้วกันนะคะว่าเออทานไปแล้วเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะทารันทูล่านะคะก่อนจบช่วงแรกของรายการนะคะแม่โควิดขอฝากข้อมูลของทารันทูล่าไว้ให้นิดนึงทารันทูล่านะคะถ้าพูดถึงชื่อไทยนะคะเราก็จะเรียกกันว่าบึ้งนะคะหรือจะเป็นแมงมุมเป็นสัตว์ขาปล้อง นะคะจัดอยู่ในวงเอ่อทาราโฟซิดี เป็นแมงมุมที่มีวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคโบราณกว่าสามร้อยห้าสิบล้านปีมาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างร่างกายน้อยมากรูปร่างคล้ายแมงมุมท้องปล้องค่ะแต่ทารันทูล่าจะไม่มีนะคะเอ่อเหลือปล้องบริเวณท้องอีกแล้ว ทารันทูล่าทั่วไปเนี่ยนะคะเขาจะมีลักษณะเหมือนแมงมุมขนาดใหญ่ขาเขาจะยาวลักษณะเด่นคือจะมีเส้นขนจำนวนมากอยู่ตามตัวและก็ขา ที่สามารถสังเกตได้ด้วยสายตาชัดเจน ส่วนมากมีสีสันลวดลายสดใส พบได้ทั่วทุกมุมโลก ไม่เว้นแม้แต่ทะเลทรายทุ่งหญ้าในถ้ำที่มืด ยิ่งในแถบเขตร้อน อุณหภูมิป่าดิบ ยกเว้นขั้วโลกที่จะไม่เจอทารันทูล่าค่ะ ก็ในส่วนของทารันทูล่านะคะ ถ้าจะ พูดถึงเรื่องของความอันตราย ก็มีนะคะ พูดถึงเรื่องของความสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ก็มี แต่จะเป็นยังไงพักกันสักครู่เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองของรายการค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ วันนี้เรากำลังอยู่กับเรื่องราวของอาหารที่ไม่แน่ใจนะคะว่าน่ากินหรือไม่น่ากินมาฝากกัน วันนี้เนี่ยอยู่ที่เมนูทารันทูล่าทอดกรอบค่ะ หลายๆคนพอฟังไปช่วงแรกก็ยังพบว่าอืมก็น่าลองนะทารันทูล่าทอดกรอบนะคะ เอ่อ เป็นตัวบึ้งเป็นตัวแมงมุม เออ ก็ยังพอแล้วกระบวนการการผลิตก็คือเป็นการทอดกรอบนำไปผ่านความร้อนอ่ะ เพียงแต่สิ่งที่เป็นปัจจัยที่ต้องคิดพิจารณาต่อไปว่าน่ากินหรือน่ากลัวคือ แล้วความเป็นพิษล่ะ ความเป็นพิษยังอยู่ไหม อ่า เมื่อพูดถึงแมงมุมยักษ์นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จัดว่าเป็นแมงมุม หลายๆคนคงไม่ชอบแมงมุม กันนะคะ และยิ่งเป็นแมงมุมยักษ์ด้วย หลายๆท่านก็คงคิดว่าเป็นสัตว์น่ากลัวอันตรายมีพิษ เมื่อมีการนำมาทำเป็นอาหาร คงสงสัยกันใช่ไหมคะว่าจะอันตรายต่อคนกินไหมอ่า ดังนั้นค่ะ แม่โควิทมีมีข้อมูลดีๆมาฝากกันค่ะ พูดถึงแมงมุมยักษ์นะคะ แบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะ ก็คือทารันทูล่า รวมถึงบึ้งที่เราเรียกกันในภาษาไทยในบ้านเราด้วยนะคะ มีวิวัฒนาการมาจากแมงมุมโบราณนะคะ ตัวใหญ่ มีขนเยอะ ขุดดินเป็นโพรงนะคะ ลักษณะการใช้ เอ่อ เขาก็จะมีการกัดด้วยเขี้ยว นะคะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะ จะเป็น True Spider อันนี้วิวัฒนาการมานานแล้ว จะมีลักษณะที่ตัวเล็กกว่า ไม่มีขน ลักษณะการใช้เขี้ยวกัด ก็เช่นเดียวกัน นะคะ ก็จะมีพวกแมงมุมขายาว แมงมุมแม่ไม้ดำ แมงมุมแม่บ้ายน้ำตาล คราวนี้เนี่ยเราจะมาเน้นกันที่ทารันทูล่า ทารันทูล่านะคะ จัดว่าเป็นไจแอนท์ของแมงมุมเลยนะ เป็นยักษ์แห่งโลกแมงมุม รู้จักกันดีในเรื่องขนาดที่ใหญ่ ลักษณะที่ปรากฏทั่วไป เราก็จะเห็นในหนังในภาพยนตร์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางกองกำลังชั่วร้ายหรือกลุ่มที่เป็นฝ่ายไม่ดีเนี่ย ก็มักจะใช้สัญลักษณ์ตัวแทน ถ้าพูดถึงสัตว์เนี่ยก็จะเป็นแมงมุม หลายๆคนเลยเข้าใจว่าเออแมงมุมเนี่ยอาจจะ มีพิษ ซึ่งก็เข้าใจถูกแล้วนะคะแต่บางชนิดก็ไม่มีพิษหรือถ้าเรารู้จักส่วนที่มีพิษเราดึงส่วนที่มีพิษออกนะคะอันนี้ก็สามารถทำให้แมงมุมตัวนั้นไม่มีพิษได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของ ความเป็นพิษของตัวทารันทูล่าเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่า ในส่วนของผู้ที่เคยโดนทารันทูล่าเนี่ยกัด นะคะก็จากข้อมูลนะคะที่ได้ทำการศึกษาเนี่ยแล้วก็มีการระบุไว้ถึงพิษของทารันทูล่าเนี่ยไม่ได้มีพิษขนาดฆ่าคนปกติได้นอกจากว่าผู้ที่โดนกัดเนี่ยเขาเกิดการอาการแพ้นะคะแพ้สารที่เป็นสารที่ได้จากทารันทูล่าเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเนี่ยอย่างรุนแรงซึ่งแต่ละคนก็มีความสามารถในการแพ้สารต่างๆเหล่านี้แตกต่างกันไป โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอย่างกรณีของเอ่อที่แม่ค้า ในประเทศกัมพูชาที่เป็นแม่ค้าแมลงทอดเนี่ยนะคะก็ได้บอกว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเขามีภูมิปัญญาในการจับทารันทูล่าชนิดนี้และก็ยังมีวิธีการทำที่เอ่อเป็นกระบวนการปรุงอาหารเนี่ยเพื่อออกมาเป็นทารันทูล่าทอดกรอบ ให้ไม่มีพิษได้ด้วย โดยจุดเริ่มต้นนะคะในการนำทารันทูล่ามารับประทานเนี่ยเขาก็บอกว่าเกิดมาในสมัย เอ่อก่อนในตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะเพราะ สืบเนื่องมาจากวิกฤตของการขาดแคลนอาหารในประเทศกัมพูชาในยุคที่เขมรแดงเรืองอำนาจระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากนั้นนะคะก็ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในการที่จะรับประทานทารันทูล่า โดย เลือกที่จะนำมาทอดกรอบ ซึ่งชาวกัมพูชานะคะเลยนิยมรับประทานทารันทูล่าทอดกรอบนี้นับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน และอีกหนึ่งเหตุผลนะสำหรับการที่ทารันทูล่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนี่ยก็เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าได้ทานไปแล้วเนี่ยจะ ได้ ความรู้สึกถึงรสชาติที่อร่อยนะรสชาติอร่อยก็แตกต่างกันไปนะคุณคุณผู้ฟัง ความอร่อยของแต่ละคนมีไม่ไม่เหมือนกันอ่ะเขาก็บอกว่าแล้วยังไงที่เรียกว่าอร่อยนะคะคือเนื่องจากทารันทูล่าเนี่ยมีตัวใหญ่นะคะเวลาทานนะคะมีความกรอบมันนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยเนี่ยอาจจะเนื่องด้วยมีการปรุงรสเหมือนเวลาเราทานแมลงทอดนะคะส่วนใหญ่ก็จะเน้นในการปรุงให้มีความเค็มนะคะหวานนะคะเผ็ดนะคะอันนี้ก็จะมีความลงตัวของรสชาติรวมถึงมันก็จะ ได้รสชาติที่ครบนะคะยิ่งขึ้นรวมถึงความเข้มข้นต่างๆของเครื่องปรุงก็จะส่งให้วัตถุดิบทอดกรอบเหล่านั้นเนี่ยได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน และที่สำคัญนะคะก็เป็นเมนูที่ไม่ได้หาทานได้ทั้งปี จะทานได้เป็นซีซั่นเท่านั้นนะคะก็จะได้ในช่วงของฤดูฝนนั่นเองค่ะและทารันทูล่านะคะที่ปรุงมาอย่างถูกต้องเนี่ยจะ ทำให้เป็นหนึ่งในอาหารที่อร่อยมีเนื้อสัมผัสที่น่าพึงพอใจ และก็เขาบอกว่าคนที่ทานแล้วนะคะก็จะบอกว่าลักษณะความอร่อยเนี่ยใกล้เคียงกับเนื้อของกุ้งมังกรอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเอ่อคนที่ทานแล้วให้คอมเมนต์เอาไว้นะคะว่าทานแล้วรู้สึกลักษณะเหมือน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 อย่างไรนะให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยทานให้ลองดูแต่ก็ไม่ ไม่แน่ใจนะคะว่าเมื่อ คนอื่นทานแล้วจะรู้สึกเช่นเดียวกันไหมนะคะว่าการทานทารันทูล่าทอดกรอบเนี่ยจะให้ texture ความอร่อยใกล้เคียงกับกุ้งมังกรนะคะอันนี้อาจจะต้องลองนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ดังนั้นนะคุณผู้ฟังแม่ครัววิทย์ก็เลยฝากในส่วนของสูตรนะคะที่ทางแม่ค้าแมลงทอดนะคะชาวกัมพูชาเนี่ยที่ได้นำมาบอกเอาไว้นะคะสำหรับในส่วนของข้อมูลที่ได้ระบุไว้เขาก็บอกว่าเขาก็มีสูตรนะคะในการทำทารันทูล่าทอดกรอบโดยนำมาชุบแป้งทอดอันนี้เป็นพื้นฐานเบสิกเลย ทารันทูล่านะคะก็จะขนาดเท่าฝ่ามือตัวใหญ่มากนะคะ จะมีทั้งแบบสดหรือแบบแช่แข็งนะคะก็จำหน่ายในพื้นที่หรือทางออนไลน์ สำหรับบริโภคเป็นอาหารนะคะโดยทารันทูล่านะคะก็จะมี หลากหลายสายพันธุ์นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมีอย่างที่เห็นว่าเป็นทารันทูล่ากุหลาบชิลีนะคะหรือที่เรียกว่าทารันทูล่ากุหลาบทารันทูล่านะคะหรือจะมีความใกล้เคียงกับทารันทูล่าสีน้ำตาลของเท็กซัส นะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็จะนำทารันทูล่านะคะมา คลุกกับแป้งที่เตรียมไว้ อาจจะเป็นแป้งทอดสำเร็จนะคะหรือจะเป็นแป้งเทมปุระ ถ้าเป็นแป้งเทมปุระนะคะก็จะต้องนำมาผสมนะคะกับในส่วนของน้ำนะคะแล้วก็อาจจะเติมแป้งข้าวโพดไปสักหน่อย วิธีการก็คือการทอดเหมือนเราทอด ทอดเอ่อเมนูอาหารทอดกรอบทั่วไปนะคะที่มีการชุบแป้งจะต้องมีการใช้น้ำมันนะคะโดยตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาเซลเซียส แล้วก็ถ้าเป็นน้ำมันนะที่ใช้ในการทอดให้ร้อนให้กรอบนะคะก็จะเป็นน้ำมันอย่างกลุ่มของน้ำมันปาล์มนะคะมีความอิ่มตัวนะคะจะช่วยให้อาหารที่นำมาทอดเนี่ยมีความกรอบมี texture นะคะที่ที่กรอบร่วนมากยิ่งขึ้นใช้กระทะก้นลึกนะคะเพื่อให้เกิดการทอดแบบ deep fry จากนั้นนะคะสิ่งสำคัญสำหรับการทอดทารันทูล่าก็คือจะต้องถอดตรงส่วนท้องที่เป็นปล้องปล้องท้องเนี่ยออก แล้วก็ทิ้งไปเลยนะคะไม่ต้องเก็บไว้หรือเสียดาย จากนั้นนะคะเอาทารันทูล่าเนี่ยไปกำจัดขน ขนทารันทูล่ามีเยอะก็จะใช้ไฟนะคะในการลนให้ขนของทารันทูล่าเนี่ยหมดไป แล้วก็ใช้ ใช้ใช้ใส่ถุงมือนะคะแล้วก็ลูบลูบขนเนี่ยให้ออกจากทารันทูล่าให้หมดนะคะจากนั้นนะคะก็นำทารันทูล่าลงไป ชุบในแป้งที่เราเตรียมไว้ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำไปทอดให้กรอบได้เลย ลักษณะทารันทูล่าทอดกรอบนะคะก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลอ่อนเนื่องจากสีของแป้งเมื่อโดนความร้อนนะคะก็จะเกิดการเปลี่ยนสีเป็นแบบบราวนิ่งอย่างนี้เกิดขึ้น แล้วก็ พร้อมสามารถที่จะนำมารับประทานได้พร้อมเสิร์ฟนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็น ข้อมูลนะคะที่นำมาฝากในสัปดาห์นี้สำหรับเมนูอาหารที่ไม่แน่ใจว่าน่ากินหรือน่ากลัวนะคะกับทารันทูล่าทอดกรอบนั่นเอง สำหรับแม่โควิดนะคะในความเห็นส่วนตัวนะคะก็คิดว่า เมนูนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเมนูที่น่ากินอ่า ถ้าในส่วนของตัวทารันทูล่านะคะยังอยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่สามารถจับแล้วก็นำมาทำเป็นอาหารได้ไม่ถึงขั้นกับขึ้นบัญชีเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์หายากของประเทศนั้นๆนะคะแล้วนำมาแปรรูปเป็นอาหารแบบนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสนะคะแล้วก็มีการทำประกอบการปรุงอาหารลักษณะนี้ตามกฎหมายถูกกฎหมายถ้ามีโอกาสได้ชิมก็คิดว่าส่วนตัวก็อาจจะลองดูเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของคุณผู้ฟังล่ะคะคุณผู้ฟังรู้สึกอย่างไรกับทารันทูล่าทอดกรอบน่ากินหรือน่ากลัวอ่ะอันนี้ก็ฝากคุณผู้ฟังลองดูแล้วกันนะคะถ้ามีโอกาสนะคะก็ พูดคุยนะคะจะจะเข้ามาใน Facebook ของเราลองบอกกันได้บ้างว่าเออเคยทดลองชิมทารันทูล่าทอดกรอบแล้วนะคะลักษณะเป็นอย่างไรนะคะมีความอร่อยอย่างที่แม่โควิดได้นำเสนอคุณผู้ฟังในสัปดาห์นี้ไหมนะคะอ่ะอันนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ทั้งทาง Facebook นะคะแล้วก็ทาง Live นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ออนไลฟ์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ที เอช ส่วน Facebook ก็ RMUTP Live ค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเวลาก็คงจะหมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก ดับเบิลยู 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 นะคะของเอ่อ Wikipedia นะคะแล้วก็จากคมชัดลึก ดอท เน็ต นะคะ Workpoint Today นะคะแล้วก็ wikihow ดอท คอม ค่ะที่มีข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับ Tarantula Giant Spider มาฝากคุณผู้ฟังในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์นี้คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ